ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย รับสมัครช่างตัดต่อประจำสถานี เมืองทองธานี สอง ตำแหน่ง หากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สาม เก้า เก้า สอง เก้า
ที่ห้องแตรทองหนึ่งศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุข ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เข้าร่วมงานเสวนาระดมความคิดเห็น ระบบขนส่ง รถ ราง เรือ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรม และร่วมบรรยายในหัวข้อ นโยบายการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีนายบัณฑิตสาครวิศวะ ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ร้อยตำรวจเอกธนาบดีทูปเทียนรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออก ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี คณะกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี ผู้บริหาร และผู้แทนจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมการเสวนา โดยมีดร.สาโรจน์ วสุวานิช ประธานสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกกล่าวเปิดการเสวนา ทั้งนี้ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย กล่าวว่าท่าเรือแหลมฉบังจะมุ่งมั่นในการบริหารจัดการในการนำระบบทรัคคิวมาบริหารจัดการการจราจรในท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อลดผลกระทบด้านการขนส่ง ทำให้การจราจรทางถนนคล่องตัว รวมทั้งการจัดหาพื้นที่ว่างภายในท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด และยังเป็นการลดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการให้น้อยลง และท่าเรือแหลมฉบังจะสนับสนุนทั้งระบบในด้านของโลจิสติกส์ทั้งหมด โดยการนำระบบดิจิทัลมาใช้มากขึ้น และพัฒนาท่าเรือให้เป็นท่าเรือปลอดมลพิษหรือ Green Port อีกด้วย
ต้องขอบคุณนะครับทางสภาอุตสาหกรรมชลบุรีที่ได้จัดกิจกรรม แลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของระบบการขนส่ง ที่หลากหลายนะครับเพราะว่า คือท่าเรือแหลมฉบังเองเนี่ยก็ถือเป็นท่าเรือสำคัญที่มีการขนส่งสินค้านะครับที่ทั้งนำเข้าและส่งออกนะครับอย่างปีล่าสุดเราก็ขนส่งอยู่ แปดจุดห้า ล้าน ที ยู เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเชื่อมโยงนะครับระบบขนส่งทั้งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นถนนนะครับรางแล้วก็เชื่อมต่อทางน้ำมันมีเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและด้วย เหตุผลในวันนี้เองนะครับเราเองก็มุ่งมั่นที่จะให้ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับท่าเรือแหลมฉบังเรานะครับเพื่อให้มีเรื่องการจราจรนะครับนะครับที่ดีนะครับก็คือรถติดน้อยนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันปัญหารถติดที่เป็นผลกระทบนะครับกับทั้งในเรื่องของการขนส่งแล้วก็ผู้ขับขี่รถนะครับเราเองก็จะมีการนำระบบในเรื่องของตัวทักคิวนะครับมาใช้การบริหารจัดการนะครับเรื่องของการจราจรภายในท่าเรือแหลมฉบังแล้วเราก็ นะครับตั้งใจครับว่า จะบริหารจัดการนะครับโดยที่จะหาพื้นที่นะครับของท่าเรือฉบังนะครับในแปลงที่เรายังมีอยู่เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการ รถติดเนี่ยนะครับให้มันหายไป นะครับเราเองก็เชื่อได้ว่า จะช่วยนะครับผลักดันให้ต้นทุนนะครับภาระของผู้ประกอบการด้านธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยครับให้ลดลงตามนโยบายของประเทศครับ
แล้วการจะเกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับเอกชนจะสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ความร่วมมือแนวทางแบบไหนยังไงบ้าง
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับอย่างแรกเลยก็คือการท่าเรือเองนะครับเราคงไม่ใช่เป็นผู้แค่ ยกขึ้นนะครับขนลงขนส่งสินค้าแต่สิ่งที่เราคือเราจะ support นะครับในเรื่องของโลจิสติกส์ในภาพรวมทั้งระบบนะครับตรงจุดตรงนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญจะจะมีเรื่องของการนำเรื่องของเทคโนโลยีนะครับด้านดิจิทัลนะครับมาใช้มากขึ้นรวมถึงในการที่จะพัฒนาในส่วนของท่าเรือเองให้เป็นท่าเรือ ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า Green Port ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับต้องทำงานร่วมกันกับทางภาคธุรกิจนะครับเพื่อให้ในแง่ของภาพรวมของประเทศเราสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ครับ
นายรัฐพลธุรพันธ์ นายอำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอผักไห่ พร้อมปลัดอาวุโส สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอผักไห่ ปลัดอำเภอ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอผักไห่ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ลงพื้นที่ตำบลบ้านใหญ่ทำการมอบถุงยางชีพของสภากาชาดไทย ให้กับประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน สำหรับสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งจนเป็นเหตุให้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่อำเภอผักไห่ เกิดจากสาเหตุการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา ทำให้พื้นที่อำเภอผักไห่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบเอ็ด ตำบล ห้าสิบสี่ หมู่บ้าน ได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครัวเรือน ประชาชนได้รับผลกระทบ สามพันแปดร้อยห้า คน โดยขณะนี้ฝ่ายปกครองได้ติดตามสถานการณ์การระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิด ที่ห้องประชุมกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ที่หนึ่ง นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการฝึกซ้อมแผนการบัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเชียงใหม่ กรณีอุทกภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งกำหนดบทบาทภารกิจ ตลอดจนสร้างความเข้าใจถึงกลไกการปฏิบัติงานร่วมกันหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษาและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมการฝึกจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ โดยสำหรับการฝึกซ้อมในวันนี้ เป็นการจำลองที่ตั้งของศูนย์บัญชาการจังหวัด ตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยของจังหวัด โดยฝึกในรูปแบบการฝึกบนโต๊ะ ซึ่งได้นำสถานการณ์การเกิดอุทกภัยจากพายุมู่หลานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม มากำหนดเหตุการณ์สมมุติ โดยเป็นการฝึกตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละระดับ ตั้งแต่ก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย ฝึกวางแผนการปฏิบัติของแต่ละหน่วยงานตามลำดับความรุนแรง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุง ทบทวน แก้ไขแผนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งนี้นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวว่าขอให้ผู้เข้าร่วมการฝึกได้นำประสบการณ์จากการฝึกซ้อมในครั้งนี้ ไปปรับใช้กับสถานการณ์จริง เมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้น เพื่อลดผลกระทบ ความรุนแรง และความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวภัควลัน บันทกิจ อัยการจังหวัดวิเชียรบุรี นายอานนท์พิทยชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังโบสถ์ ประชุมร่วมกับศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชน และสถาบันครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทำพิธีเปิดศูนย์ประสานงานอัยการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชน และสถาบันครอบครัว ประจำตำบลหนองไผ่ และศูนย์ประสานงานอัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัว ประจำตำบลวังโบสถ์จากนั้นได้มีพิธีมอบป้ายประจำศูนย์ทั้งสองศูนย์ และประชุมชี้แจงบทบาทหน้าที่ของศูนย์ประสานงานอัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัวประจำตำบล เพื่อให้รับทราบและเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของศูนย์ดังกล่าว ตามที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้จัดตั้งศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัวระดับภาคทั่วประเทศ อธิบดีอัยการภาคหกจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานในระดับจังหวัดทุกจังหวัดในภาคหก โดยในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดตั้งศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบด้วยอัยการจังหวัดเพชรบูรณ์ อัยการจังหวัดหล่มสัก อัยการจังหวัดวิเชียรบุรี อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิเด็กและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดเพชรบูรณ์และบุคลากรในสำนักงานดังกล่าว เป็นคณะทำงานประจำจังหวัด โดยให้มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการประสานงาน ติดตามประเมินผล เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชน และสถาบันครอบครัว รวมทั้งเป็นศูนย์กลางรับคำร้องเรียน ในเรื่องการคุ้มครองสิทธิเด็ก เยาวชน และสถาบันครอบครัวในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถประสานงานและติดตามประมวลผล ร่วมกับสหวิชาชีพอื่นและชุมชน ในการปฏิบัติงานคุ้มครอง ป้องกันความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัวได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว คณะทำงานของศูนย์จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้ดำเนินการคัดเลือกหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นสถานที่จัดตั้งศูนย์ประจำตำบล ทั้งหมด สามสิบ ศูนย์ โดยในส่วนของอำเภอหนองไผ่ ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลวังโบสถ์
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน ที่บริเวณริมคลองบางกัน บ้านบางกัน หมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งขาโงก อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายเดชภูวิทย์ ภักดีสนิท ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอเมืองพังงา เป็นประธานเปิดตลาดนัดสีเขียวคนรักสิ่งแวดล้อม โดยชาวบ้านในพื้นที่ได้นำสินค้าด้านการเกษตร ผักพื้นบ้าน อาหารและขนมพื้นถิ่น ออกมาตั้งโต๊ะขายสองริมฝั่งคลอง ซึ่งในพิธีเปิดได้จัดให้มีขบวนแห่กลองยาว การแสดงบนเวทีของเด็กและประชาชน การสาธิตการร่อนแร่ดีบุกด้วยเลียงในลำคลอง และพร้อมกันนี้ทางอบต.ทุ่งขาโงก ได้จัดโครงการคัดแยกขยะมลพิษเพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ชาวบ้านใช้ภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้นำขยะอันตรายมาแลกไข่ และขยะรีไซเคิลมาแลกสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค นายนิคมสฤษดิ์สุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขาโงก กล่าวว่าบ้านบางกัน เป็นชุมชนหนึ่งในตำบลทุ่งขาโงก ซึ่งในอดีตเป็นพื้นที่ที่มีการทำเหมืองแร่ดีบุกขนาดใหญ่ มีลำคลองบางกันที่ไหลลงมาจากเทือกเขากระทักคว่ำ เป็นลำคลองสายหลักที่มีสายแร่ดีบุกอยู่เป็นจำนวนมาก คนในพื้นที่จึงยึดอาชีพการทำเหมืองแร่ดีบุก และร่อนแร่ดีบุกในลำคลองขาย และเมื่อหมดยุคเหมืองแร่ก็หันกลับมาทำอาชีพด้านการเกษตร ซึ่งผู้นำท้องที่และชาวบ้านเห็นว่าสองริมฝั่งคลองบางกัน เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ พัฒนาเป็นตลาดชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างอาชีพและรายได้เข้าสู่ชุมชนได้ จึงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขาโงก จัดกิจกรรมเปิดตลาดนัดสีเขียวคนรักสิ่งแวดล้อม ริมคลองบางกันขึ้น และจะมีการหารือเปิดตลาดอย่างเป็นทางการอีกครั้งต่อไป ที่ไร่กาแฟศิลาแลง ตำบลลานดอกไม้ อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร นายสุวิทย์สาครธัญวิทย์ เจ้าของไร่กาแฟศิลาแลง จัดพื้นที่ไร่กาแฟ แหล่งทัศนศึกษาศิลาแลง ปรับพื้นที่ให้เป็นโคกหนองนาโมเดล และได้จัดทำโครงการ ศึกษาดูงานนอกสถานที่ โดยมีคณะครู โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าได้นำนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดินทางเข้าศึกษาดูงาน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ได้มาให้ความรู้ในภาคปฏิบัติแก่นักเรียน และแบ่งกลุ่มเข้าศึกษาเรียนรู้ตามฐานต่างๆจำนวนเก้าฐาน เช่น ฐานคนรักสมุนไพร ฐานคนรักป่า ฐานคนเอาถ่าน และฐานคนรักดิน โดยนักเรียนจะได้รับความรู้ในภาคปฏิบัติ ควบคู่ไปกับทฤษฎี โดยหมุนเวียนไปตามฐานต่างๆ ซึ่งมีนักเรียนและคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ที่ห้องประชุมโรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทจังหวัดนครสวรรค์ นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการเข้าถึง และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัล โดยมีเกษตรกร เจ็ด จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กำแพงเพชร พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์เข้าร่วมในโครงการ โดยนายอรรถพลห้วยหงทอง ผู้จัดการสาขาภาคเหนือตอนล่าง กล่าวว่างานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ให้การส่งเสริมและสนับสนุน โครงการส่งเสริมและสนับสนุนคูปองดิจิทัล เพื่อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัลในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ให้แก่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ โดยช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน เพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการพัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการเกิดการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาใช้กับภาคเกษตร และให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ ซึ่งภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการ การแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลด้านการเกษตร และการแสดงสินค้าเกษตรที่ได้รับการส่งเสริมจากสภาเกษตรกร นายวีระสมความคิดประธานยุทธศาสตร์แผนงานต้านคอร์รัปชัน พรรคเสรีรวมไทย พร้อมนายกฤษ ขำทวี เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ จากกรณีที่ปรากฏข่าวตามสื่อว่ามีการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ บรรจุแต่งตั้งหญิงคนสนิทของข้าราชการการเมืองให้เข้ารับราชการตำรวจและแต่งตั้งยศสิบตำรวจตรี โดยขัดต่อระเบียบหรือไม่ ทั้งยังมีการกล่าวอ้างว่าสามารถฝากบุคคลภายนอกเข้ารับราชการทหารบก ยศนายสิบได้ โดยมีค่าใช้จ่าย ห้าแสน บาท ขณะที่นายกฤษระบุว่าจากกรณีที่เป็นข่าว ทางพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ต้องการให้มีการสืบสวนหาผู้กระทำความผิด โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบรรจุแต่งตั้งโดยเฉพาะการแต่งตั้งข้าราชการ ตำรวจ ทหาร ซึ่งเป็นทหารบริการรับใช้ หรือการขอตัวไปปฏิบัติราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า เพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์พิเศษหรือเบี้ยเลี้ยง และอายุราชการทวีคูณ รวมถึงการซื้อวุฒิการศึกษาปลอม ซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องดำเนินการตรวจสอบ จึงได้มายื่นให้ปปช.ดำเนินคดีสืบสวนให้ถึงที่สุด
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด